มึงฝึกไว้อาหารฝึกไว้เดินไว้สี่ขาฝึกไว้ ฝึกเลย
เดี๋ยวมาใกล้ที่ยังไม่เห็น
อ่าอ่าฝึกไปฝึกไป ฝึกไปฝึกไป
ฝึกยังไงถึงเดินได้
ก็ฝึกสี่ขาไว้ก่อนไงเผื่อมึงโดนกระทืบแล้วมึงเดินไม่ได้ไง
โอ้โหมึงพูดไม่ถูกก็ทำได้ไงว่ากับสี่ขาอย่างเงี้ยกูมีสองขา
ไม่ใช่ฝึกแบบฝึกเดิน
ฝึกเดินอ่ะ
เดี๋ยวนะถ้าคนเดินได้แล้วมึงถามเชื่อไหมมันจะเดินยังไง
เออ
กูบอกว่ามึงฝึกไว้อนาคตมึงอาจจะโดนกระทืบ แล้วมึงเดินไม่ได้ไง
ที่ไหนที่ที่นักเลงกินเหล้าอะ
ที่นี่แหละกูน่าจะกระทืบเอง
ไม่ มึงไม่ดูบ้างอะกูดูให้
อ่าฝึกเดินฝึกเดิน
เออฝึกฝึกฝึก
อ่าฝึกเดิน
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่
อ๋ออย่างเงี้ย
เออ
ไอ้เงี้ยก็เดินแล้วแล้ว
เฮ้ยมึงต้องมึงมึงมึงต้องทำให้เหมือนดิ
ทำให้เหมือนดิ
ว่ามึงเดินไม่ได้อะ
ทำไม่เป็นเวลาเดินไม่ได้
เออ
มึงค่อยๆเออเออไปข้า
ขาหักเงี้ย
ค่อยค่อยค่อย
อย่างเงี้ย
อ่าเอาอ๋อเดินไปนั้น
จะได้เหรอ
ๆเออเออเออ
อ๋อสีขาก็เดินแบบนี้
ใช่
เออเออ
ข้างเดียว ไม่ใช
เออเออ่
สีขาเขาไม่เดินแบบนี้
ทำไมถึงเดินแบบนี้
เขาเดินมึงเดินมึงว่าเอาเอาเท้าลงเท้าเอาเอาเอาขาลง
อย่างนี้ทำไง
เดินค่อยๆผิดผิดอ่ะผิดเออเออเออใกล้
อย่างเงี้ย อันนี้เอาไปไหม
เออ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 อย่าง
เคียงแล้ว
อันนี้ต้องเอาไปอย่างเงี้ยอย่าง
นั้นอ่ะ
เออเออใกล้เคียงแล้ว
เงี้ย เดี๋ยว
เออเออเออ
ใกล้เคียง
มันหนีบยังไง
เออเออ
เออใกล้เคียงแล้วเออเออฝึกไว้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 
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเดินอย่างเงี้ย
ฝึก เออฝึกไว้อนาคตเดินจะไม่ได้แน่นอนมึงอ่ะ
เวลาเดินมันจะเดินอย่างเงี้ย
เออเออฝึกไว้
เออ
เนี่ย
เออเออ
เดิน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 โชว์หน่อย
เออเออ
เนี่ย
โชว์หน่อยเออ
เออเออฝึกไว้ฝึกไว้อนาคตมึงเดินไม่ได้แน่นอน
ไอ้เหี้ยเดินยังไงวะ
ของเรากลับพรุ่งนี้
ที่บ้านใจตรง
เออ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 ฝึกอย่างเงี้ย
อย่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ใกล้เคียง
อะ
เออ
โอ้ย
มันต้องกระแดกกระแดกนั่นนั่นนั่นถือว่าฝึก
ฝึกไว้เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้
ไปอีกหันหน้าไปนู้น
เจ๊เวลากลับต้องเอาน้ำน้ำน้ำยาเป็นขวดไปกินด้วยได้ไหม
เออ เฮ้ยมันไม่ใช่มันต้องไอ้นี่ลงดิ
อ่ะ
ถ้าไม่ฝึกจะเดินได้ไหม
ต้องซื้อยาไปต้ม
เอาเอาฝึก เอาฝึก
เหรอ
มึงทำทำให้เหมือนจริงเออทำทำให้เหมือนจริงเลยเอ
อย่างนี้
เออเออ
อ
เออหัดไว้หัดไว้
แล้วยังไงเดี๋ยวขาจะขึ้น
เออฝึกไว้
เออ
อะไรอย่างนี้
ฝึกไว้ อนาคตมึงโดนกระทืบแน่นอน
จักรยานสีแดง
ไม่ใช่มึงฝึกไว้ฝึกให้เหมือนจริงสิ
ต้องไง
ฝึกไว้ฝึกไว้
ฝึก ปึ๊บปึ๊บ
เอาเมื่อวานตอนเย็นแฟนกินข้าวได้ไหม
เอาได้ทั้งกล่อง
เออ
ฝึกไว้เร็วฝึกไว้
ไอ้เหี้ยมันก็ต้องเดินฝึกมันจะคานอย่างนี้
มึงต้องฝึกแบบให้เหมือนสมจริงเลยสิเพื่อน
เออ
แล้วที่บอกว่า
เออฝึกไว้ ฝึกไว้ฝึกไว้ อนาคตมึงเดินไม่ได้แน่นอน
นี่ เอาต้องหางนี้
เราให้เราให้มันฝึกครบก่อนแค่พี่เขา
เออ
ฝึกไว้ฝึกไปก่อนคนฉีดยาก่อนมึงฝึกไว้ฝึกไว้
ฝึกไว้ก่อน ฝึกก่อนฝึกไว้
กินยัง
มึงฝึก
ให้มึงฝึกฝึกก่อน พี่แบม แบมถาม
อ่ะมันจีเรียกกับไปเที่ยวนะ
เออ
มึงฝึกไว้
ฝึกไว้ หัดเดินเฉย
มึงว่ามาเมื่อวาน อ๋อมีสติแล้วไม่แดกยาอะไรมั้ง น้ำไปท่อมเดียว
เดินให้มันดีๆดิ
ไม่วะ
เออเออ
เดินแบบที่เขาเดินกันนะ
เออ
เดี๋ยวให้ลุงแกพาฝึก เอ้า เสร็จแล้วเหรอ
เอ้ยเขาให้เจ้าฝึก พี่แบม
รู้ไม่ใช่เขาให้ไปฝึก เราต้องหันทางนี้ด้วยอย่างนี้นะแล้วนี้นะ
เออ หันหน้ามานี่หันหน้ามาฉันเนี่ย
เองให้พี่ก็เดินให้ดูก่อนดิ
กูเคยฝึกแล้ว
เออเออเออ
เดินให้ถูก
ใครต้องฝึกเดี๋ยววันหลังเดินไม่ได้
แล้วก็เดินอย่างเงี้ย
เธอไม่มีญาติพี่น้องใครดูแลเธอต้องดูแลตัวเองไงเออต้องฝึกไว้ก่อน
เนี่ย เอ๊ะ
เออเวลา
แล้วเอาข้ามไปอย่างเงี้ย
เวลามีปัญหามีใครดูแลเธอแน่นอนเลยเธอต้องดูแลตัวเอง เออเออฝึกไว้
พี่เดินอย่างเงี้ยเขาจะตามไหมเนี่ย
เออ
เดินให้ทุก
อย่างเงี้ย
เออเออเออพี่แบมโอไหมเนี่ยสภาพเดินอย่างเงี้ยโอไหม
ผมบอกเป็นบ้าว
เอาละหันหน้าไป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 พี่แบมเอาวนใหม่ฝึกก่อนนะดีก่อนเดี๋ยวให้เออให้อาจารย์หมอตัดสินได้ว่าเออมันโอเคไหมเออเอาหันมา
มันไม่เคย อันนี้ชอบมาก
หันมา
มึงกินให้ให้ใครใครก็หัดฝึกให้ได้
อะไร อ่ะ
ให้โอ๊ตหัดได้ได้ว่าเดินยังไง
เดินเป็น
เออเดินเป็นเออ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 หัดไว้
เจ็บเลย ไม่เดียว
เดี๋ยวเวลาเธอเป็นขึ้นมาไม่มีใครดูแลเธอนะเธอต้องดูแลตัวเองนะ
ไม่ได้เดินแบบนั้นเนี่ย
เออเอาไงพี่แบมเขาว่าไง
ฮะ
ทำไมเดินแบบนั้นน่ะ
ดูดิพี่แบมผ่านไหม
ขาหัก
ขาหัก
ที่ต้องเกมมันผิดจริงตอนแรกกูยืนเดียวอยู่
เป็นไรขาหักอ่ะ
อันนี้แก้ถอดถอด
เจ๊เป็นไรขาหัก
อ่าหักไม่ได้เดินอย่างนี้ไม่เดิน
ก็เป็นอะไรขาหัก
ไม่คนนอน บอกกับใจชื่อหัวสิ
เราก็เป็นอะไรขาหัก
เนี่ยไม่มีชื่อหรอก
เฮ้ยพี่แบมก็ถามว่าว่าเป็นอะไรขาหัก
เดินไม่ได้เมื่อกี้ก็ที่ออกไปไม่ได้
เออ
ออกไปไหนไม่ได้
เออ
เป็นแค่งูเดียว
หัดไว้หัดไว้
เจ๊
พระเจ้าไม่มีญาติไงหัดไว้
เราแล้วนี่
เออ
ยืน
เออ
หลวงพ่อที่ห้อยคออยู่หลวงพ่ออะไร
แล้วมันได้ถามก็
เออเออเออ
เอาว่าหลวงพ่อที่ห้อยคออยู่หลวงพ่ออะไร
เสียงดังจะลืมไป
เอา
ไม่อ่าน
มันฟังไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อ่านดูความมันก็ไม่อ่านชื่อไม่ออกมันไม่มีหลวงพ่อ
ไม่ใช่พระพระพระตรงเนี้ยพระเนี่ยพระอะไร
มันไม่มีหลวงพ่อ
อ้าวไม่ไม่มีได้ไงเนี่ยน่ะองค์น่ะ
หลวงพ่อสามสิบห้า
เนี่ย
พระแก้วมรกต
อ๋อพระแก้วมรกตพี่แบม
เมื่อวานเองบอกว่าหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อลืมไป
หลวงพ่อลืมไว้อ๋อ
ไม่ใช่ พระแก้วมรกตแล้วก็ไปหัวขาดที่ทำเองไม่ต้องขาดเอง
องค์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว องค์หลวงพ่อลืมไว้โอ้โหมีขายที่ไหนวะเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวจะจะไปเช่าสักเอาสักองค์หนึ่งเนี่ย
ต้องมาหลังมันนั่ง
ช่างจะถามมันว่า
เออ
กินห้อยหลวงพ่ออะไรมันบอกว่าหลวงพ่อลืม
เอาภาษานะ
แล้วก็วัดอะไรว่ามันบอกว่าก็ลืมไว้ในห้องน้ำไง
มันไม่มีชื่ออ่านอ่านออกอ่านไม่ชื่ออ่านเดินไป้
เออโอ้โห โอ
เรื่อยๆนะก็เดิน
ไม่นึกนึกว่าไปหาเช่าที่ไหนจะไปเช่าบ้างหลวงพ่อลืมเนี่ย
พี่ลงไปคิดเอง
เดี๋ยวระวังนะห้อยอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะลืมช่วยเจ้า เวลาเจ้าโดนกระทืบอ่ะ นะหลวงพ่อบอกว่าไม่ช่วยแล้วพ่อก็ลืม ลืมช่วย
ส่วนสองร้อย
เออเดี๋ยวไปเจอหลวงพ่อลืมช่วยโอ้โหห้อยหลวงพ่อนี่ไม่อยาก
เปิดได้
ไม่ไม่กล้าเช่าเลยอ่ะ
งงเลยว่าเอ๊ะหลวงพ่อวัด
มีการบอกหลวงพ่อลืมไว้
ห้าสิบสี่
คิดได้ยังไงวะ เออฝึกไว้ฝึกไว้ไปเดี๋ยวจะได้เออเวลา เพื่อนโดนกระทืบใช่ไหมเพื่อนได้ดูแลตัวเองเพราะว่า คงไม่มีใครอยากจะดูแลเพื่อนหรอกนะไม่ดูแลตัวเองแล้วตอนนี้เออฝึกไว้ฝึกไว้อืม อืม
เหนื่อย
เออฝึกดิเดินดิ เออเดี๋ยวจะมาดูที่ว่าเออเดิน หัดไว้ผ่านไหม
ผ่านหรอก
ไปรู้อยู่
พี่แบม
ผ่านไม่ผ่าน
เนี่ย
เออ
ไว้
พี่พี่แบมมาผ่านไหมอ่ะพี่แบมเดี๋ยวพูดดิ
ผ่านไหมผ่านไหม
เออเออ
ไม่ผ่าน
ใครไม่ผ่าน
เองนั่นแหละ
กูไม่ผ่าน สี่เจ็ด อันเจ็ดผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่าน
เออ
ผ่าน
ผ่าน
เองให้เขาหัดเดินให้ดูดิ
เออ
ผ่านไปแล้ว เมื่อกี้
ผ่านไปแล้ว
หัวมันดีกว่ากูอีก
กูว่าอยู่ในนั้นกูว่าผ่านไม่ผ่าน จำไม่ได้
มันพูดว่า
เนี่ย
หลวงพ่อลืมไหม
ถูก กูถูก
เรื่องกูมาตรง
ถูกใจหลวงพ่อลืมนี่จริงๆ
เออเราก็ว่าเอ๊ะวัดอะไรแต่ก็
โคตรถูกใจเลย
ก็ไม่อยู่
นั่งนึกตั้งนานมันบอกว่า
เออ
มึงจะบ้าดิไอ้แบมมันก็ลืมไว้ในห้องน้ำไง เรียกว่าหลวงพ่อลืม
ไม่ใช่นี่ใครไม่รู้ลืมไว้
เออเหรอ
เออ
เขาก็ถามว่าหลวงพ่ออะไร
มันไม่มีชื่ออ่านอ่านไม่ได้หรอกไม่มีชื่อเขียนไว้
เออ
หลวงพ่อลืมหมายถึงว่า
อ๋อหลวงพ่อลืม
เจ้าดูเราก็จะลืมเรื่องกู
ไม่ ฉันฉันพูดตรงๆนะฉันไม่กล้าเช่าเลยฉันกลัวไงเวลาฉันมีปัญหาอะไรหลวงพ่อก็ลืมฉันไม่รู้ฉันจะห้อยไปเพื่ออะไรเหมือนกัน
ป้าป้ายัง หลวงพ่อที่ว่าหลวงพ่อยังไม่กินข้าวได้แต่ว่า
เหรอ
ก็งงว่าเอ๊ะหลวงพ่อวัดอะไร
ก็ยัง มีคนอาบน้ำแล้วลืมไว้เดี๋ยวไปไม่มีตามมา
อ๋อ เออเอ๊ะแกต้องตอบแบบนี้ถึงจะถูกแกบอกหลวงพ่อลืมฉันก็ไม่กล้าห้อยเลยอ่ะ
ห้อยป้องกันตัวของกลางก่อน นี่หลวงพ่อองค์เดียวไงมาเข้ามาสามองค์
เหรอ
ไม่พี่แบมก็ว่าเอ๊ะวัดอะไรวะหลวงพ่อลืมงง
เออ
แล้วมันก็มองหน้านะมันก็บอกว่า
หลวงพ่อไม่ได้ใส่ไม่รู้ว่าใครลืมไว้ในห้องน้ำห้องสิบสามไปห้องน้ำ
เขาลืมไว้ในห้องน้ำ
เหรอเออเออ
แล้วของแม่
แล้วทำไมต้องตั้งชื่อหลวงพ่อไปนะ
นาฬิกาเท่าไหร่อ่ะ
เออแล้วเองตั้งชื่อชื่อหลวงพ่อลืมอ่ะ
สิบบาท อ่านออกเลยพระพระเขียวหรือเปล่า
เดี๋ยวมีอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อจะลืมช่วยเจ้าไม่ใช่อะไรหรอก
มันไม่มีชื่อ ชื่อก็ต้ององค์ยี่สิบ
เออ
อันนี้ที่เราไม่รู้ว่าของใครแต่คนลืมไว้อ่านหาให้
เพราะว่าเจ้าเนี่ยอยู่ที่เนี่ยคนอยากกระทืบเจ้าเยอะอ่ะ
ห้อยออกมาโชว์อย่างนี้เลยให้มาถามเอา
เดี๋ยวจะโดนกระทืบ
แล้วแต่ผมมันเข้าเยี่ยมไปบ้านอีกแล้ว
โดนกระทืบหลวงพ่อไม่ช่วยหรอกหลวงพ่อบอกโอ้ลืมช่วยว่ะ
หลวงพ่อปูหลวงพ่อ หลวงพ่อปูสามสิบเจ็ด ก็หลวงพ่อลืมเลย
เออ
อ่ะนี่คือที่ห้อยหลวงพ่อลืม
อ๋อหลวงพ่อลืม แหมตั้งชื่อซะ
ไอ้ที่นาทีแล้วเนี่ย
ไม่กล้าเช่าเลยฉัน
ร้อยสี่สิบ
ไม่ใช่เอาไม้เท้าออกเดินอย่างนี้นี่จบ
เออเก่งขึ้นเออหัดไหมหัดไหมเนี่ยแหละเวลามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเจ้าต้องช่วยตัวเองนะเข้าห้องน้ำเองอาบน้ำเองเออแล้วก็ไปกินข้าวเอง
ลองเอาไม้เท้าออกนี่เดินได้เปล่า
เออ
ได้
ได้ไหม
ไม่ใส่แล้วสับไปออกทุกคน
ลองลองเอาไม้เท้าออกดิ
ได้ไหมเราเราเอาลองเอาที่ยันออกนี่แล้วลองเดินดูซิเดินได้ไหม
ปล่อยปล่อยไม้เท้าเลย
ลองที่ลองดูซิ
ปล่อยปล่อยอ่ะ
นี่ไง
เออเออ
แล้วก็เดินเอง
ลองเดินเองสิ
จะทางไหน
เดินตรงไหนก็ได้
เออก็เดินเดิน
คนก็ไป
เออ
อ่าอ่า
ไปไป
เออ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 
เดินได้แล้ว
โอ้โหเดินคล่องเลยเว้ยโอ้โห
สอนง่ายนะ